สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันพุธแบบนี้ครับน้องๆโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับเปิดเรียนกันไปสามวันแล้วนะฮะเหลือเรียนอีกสองวันนะครับก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์กันอีกแล้วนะครับโอ้โหนะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะครับผมสำหรับใครที่มีการบ้านนะครับก็อย่าลืมทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูคลิปช่องพี่สมบอยกันนะครับโอ้โหและสำหรับวันนี้ครับโอ้โหตื่นเต้นมากครับด้านหลังพี่สมบอยครับโอ้โหดูเหมือนจะมีหนวดสัตว์ประหลาดอะไรอยู่นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะฮะไหนครับตัวอะไรครับนี่ โอ้โห ฮะโอ้โหตัวอะไรครับนี่นี่มันปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้าหรือเปล่าครับโอ้ยนี่ครับตัวละครมาใหม่นะครับจากคุณเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันอีกแล้วนะครับโอ้ยนะครับรอบนี้นะครับมากันแบบตัวบิ๊กเบิ้มเลยนะฮะนะสำหรับน้องๆหลายคนนะครับอาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับเจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้า Sky Tentacle นะฮะหรือว่าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้านั่นเองนะครับโอ้โหนี่นะฮะลักษณะแบบนี้มาเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีคุณลักษณะยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยสำหรับเจ้า Sky Tentacle นะฮะหรือว่าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้าเนี่ยนะครับเวลาเราเสกมันมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ป้างโอ้โหนี่ครับอ่าดูอีกทีครับเมื่อกี้ดูไม่ทันปึ๊บโอ้นี่ครับเปิดวาร์ปมาเลยครับโอ้โหนะฮะน่าจะมาจากมิติอื่นแน่ๆนะครับโอ้โหนี่ครับแล้วมันก็จะมีหนวดยื่นออกมาสี่หนวดแบบนี้นะครับสี่หรือห้าครับช่วยนับกันหน่อยฮะโอ้โหนะฮะแล้วแต่ละหนวดนะครับก็จะมีเป็นเหมือนหนามแหลมๆด้วยนะครับโอ้โหแล้วดูเลือดของมันก่อนครับเมื่อกี้เห็นแวบๆครับเลือดเจ้าปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้านะฮะโอ้โหห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเยอะกว่า Day สิบเจ็ดอีกนะครับเนี่ยโอ้โหด้านบนเป็นวับวับอย่างนี้นะฮะพี่สมบอยก็สงสัยครับว่าข้างบนมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับโอ้ยนะฮะอ้าวนี่ครับเรามาดูด้านบนของมันกันหน่อยนะครับโอ้โหด้านบนจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือจะเห็นแค่หนวดของมันนะครับที่ยื่นออกมาจากประตูมิติของมันนะฮะโอ้โหเราจะไม่สามารถเห็นลำตัวมันได้นะครับนี่ครับประตูมิติมันจะเป็นลำแสงแบบนั้นครับโอ้โหอาจจะแสบตานิดนึงนะครับโอ้โหแล้วดูเหมือนตอนนี้นะครับลำแสงมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหยังไงกันแน่ครับสำหรับเจ้า Sky Tentacle ตัวนี้นะครับอ่ะพี่สมบอยว่านะครับเรามาดูความเก่งกาจของมันกันก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลองให้ Breaking News แบบใหม่นะครับโอ้โหไหนๆก็เป็นแบบใหม่มาแล้วนะฮะ Breaking News กับเจ้า Sky Tentacle เนี่ยนะครับใครจะโหดกว่ากันนะครับอ้าวลองไปดูพร้อมๆกันเลยไปครับโอ้โหตอนนี้นะครับทางด้านหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับยังคงอยู่เฉยๆอ้าวขยับแล้วครับอ้าวแล้ว Breaking News ครับไปคำรามใส่ก่อนครับโอ้ยแล้วยังไงครับโอ้ยมีลำแสงอะไรด้านล่างครับโอ้โหรอบนี้นะครับมีพลังงานบางอย่างที่เราไม่รู้ด้วยนะฮะโอ้ยังไงครับตอนนี้ทางด้านหนวดปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้าแล้วครับจัดการลูกของ Breaking News ไปแล้วครับแล้วเกิดก็โอ้ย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 โอ้โห นี่ตบแค่ประมาณ สามสี่ ทีเองนะครับเนี่ย Breaking News ที่มีเลือดถึง สองหมื่น นี่ถึงกับหายไปเลยนะฮะโอ้โหนะครับเรียกได้ว่านะครับหนวดปลาหมึกยักษ์นี่โหดใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย เอาละครับถ้าจะโหดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวต้องเรียกคนที่เก่งกว่า Breaking News อย่าง Day สิบเจ็ด มาลองสู้กันดูหน่อยนะครับว่าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์กับ Day สิบเจ็ด ใครจะโหดกว่ากันนะครับเอ้าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับโอ้โห Day สิบเจ็ด เดินไปอย่างช้าๆเช่นเคยครับโอ้โหสำหรับเจ้า Sky Tentacle นะครับเวลาเดินไปนะครับมันจะมีเอ่อเป็นแสงประกายอยู่ที่ด้านล่างโอ้โหเหมือนเป็นเลเซอร์นะฮะ อ้าวแล้วเริ่มแล้วครับโอ้ Sky Tentacle เอาแล้วครับตวัดหนวดอีกแล้วครับโอ้แล้ว Day สิบเจ็ดโดนที่โอ้โหหายทีละสองสามพันเลยนะเนี่ยโอ้ยเอาแล้วครับโอ้โหยังไงครับ Day สิบเจ็ดเราจะทนไหวหรือเปล่าครับแล้ว Day สิบเจ็ดโจมตีแบบนี้นะครับใช้หนวดโจมตีแบบนี้คือโจมตีได้แต่ด้านล่างครับไอ้หนวดปลาหมึกนี่มันลอยอยู่ด้านบนครับโอ้ยอย่างนี้ก็โจมตีไม่โดนสิครับเอาแล้วครับโอ้โหแล้ว Day สิบเจ็ดตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับอีกนิดเดียวครับหมดหลอดแน่นอนครับโอ้ยยังไงครับเนี่ย Day สิบเจ็ดก็ยังสู้ไม่ได้นะครับสงสัยเจ้าหนวดหมึกยักษ์ลอยฟ้านี่จะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทน Day สิบเจ็ดแน่นอนเลยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอบนี้นะครับลองข้ามสายพันธุ์กันบ้างครับเทเวอร์เอาไม่อยู่ต้องเอาก็อดซิลล่ามาช่วยสู้นะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับก็อดซิลล่าพุ่งตรงเข้าไปอย่างไม่ลังเลครับโอ้โหแล้วคำรามใส่นะครับก็อดซิลล่าเราครับตอนนี้ Sky Tentacle โอ้โดนเหมือนกันครับ Sky Tentacle นี่หายไปเยอะเหมือนกันนะครับโอ้เลยไงครับตอนนี้พยายามใช้หนวดนะครับเอ้ยโอ้โดนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้ ลำแสงอะไรครับแล้วก็อดซิลล่าหายไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่มันโอ้ยเกิดไปก็ยังตายอีก โอ้โหนี่มันลำแสงทำลายล้างของเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับโอ้โหดูครับ โอ้โหรุนแรงมากนะครับเนี่ย นี่ยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์เลยครับโอ้โห มันมีท่าโหดขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยก็อดซิลล่ายังเอาไม่อยู่นะครับเอาละครับงานนี้นะครับโอ้โหมีการเล่นลำแสงเล่นรังสีกันนะครับต้องส่งก็อดซิลล่านิวเคลียร์มาช่วยสู้นะครับอ้าวเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไปครับโอ้ยโอ้นี่ครับก็อดซิลล่านิวเคลียร์ใส่ก่อนแล้วครับโอ้ยนี่ครับพ่นน้ำเขียวแฟนต้าใส่ก่อนเลยครับโอ้โหหนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกแย่ครับหนวดปลาหมึกจะแย่หรือเปล่าครับยังเข้าโจมตีไม่ถึงครับและหายเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับก็อดซิลล่านิวเคลียร์เรานะฮะใช้ความได้เปรียบในการพ่นรังสีนิวเคลียร์ออกมานะครับนี่ฮะโอ้ย เอาละครับขอแก้มืออีกทีนะครับเมื่อกี้ทางด้าน Sky Tentacle นะครับโอ้โหยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเจอก็อดซิลล่านะครับพ่นน้ำเขียวออกมาใส่นะครับอ้าวรอบนี้ลองดูครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับไปดูพร้อมกันเลยไปครับโอ้รอบนี้นะครับทางด้าน Sky Tentacle ได้ขยับเข้ามาใกล้นิดนึงครับแต่ยังโดนน้ำเขียวของก็อดซิลล่าโอ้ยละยังไงครับโอ้ยพลังนี้มาอีกแล้ว โอ้โหก็อดซิลล่านิวเคลียร์ก็หายไปแล้วนะครับชื่อขึ้นแล้วนะฮะ โอ้รวมถึงพี่สมบอยก็ตายกลางสนามไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหพลังงานนี่ครับพลังงานของมันครับ โอ้โหนี่ครับ โหดมากเลยนะครับโอ้โหเครื่องถึงขนาดกระตุกเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นพลังทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีนี้นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้นี่โดนหมดเลยนะครับ เอาละครับถ้าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้าจะโหดขนาดนี้นะครับโอ้โหถ้าอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับนี่ครับต้องผ่านพวกเขาเหล่านี้ก่อนนะครับโอ้นี่ครับรอบนี้นะครับก็มีทั้งยักษ์ใหญ่ทั้งสองอย่าง Breaking News แล้วก็ Day สิบเจ็ดนะฮะรวมถึงแก๊งเปรตทั้งหลายนะครับแองเจิลก็มานะครับการ์ตูนแคทการ์ตูนด็อกครับคอสตูมแมนกระต่ายนะครับโอ้โหนะฮะรอบนี้นะครับเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยเอาละครับโอ้โหแล้วตอนนี้ต่างคนต่างพุ่งเข้าไปแล้วครับแชโดว์เข้าไปก่อนอีกแล้วครับโอ้โหแชโดว์นี่ห้าวเหลือเกินครับเอาละครับตอนนี้นะครับหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับปล่อยเลเซอร์ออกมานะครับโอ้ยแชโดว์หายไปก่อนแล้วครับแชโดว์ไปก่อนแล้วหนึ่งครับโอ้โหตอนนี้ใครครับ Breaking News ตัวเล็กหายไซเรนเฮดหายไอหายการ์ตูนด็อกหายการ์ตูนแคทไปแล้วโอ้โหยังไงครับดาร์กหายไปแล้วครับโอ้โหโหดมากครับ Sky Tentacle รอบนี้ Breaking News ตัวใหญ่หายไปแล้วครับโอ้โหเหลือใครบ้างครับเนี่ยโอ้ยไซเรนเฮดวูดไปแล้วกระต่ายหายแล้วคอสตูมแมนก็หายเหมือนกันครับโอ้นะครับเอาเลยเฮดไลท์เราไปเดินเล่นอะไรอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะครับเหลือแค่แองเจิลนะครับเอ่อเฮดบัตนะครับเอ่อเดสิบเจ็ดนะครับโอ้ตอนนี้นะครับอ้าวโอ้โหบัตรไปแล้วครับบัตรครับโอ้โห เหลือแค่เดสิบเจ็ดกับทางด้านเฮดไลท์นะครับ โอ้โหอ้าวแล้วเอาแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับ ไอ้ลำแสงทำลายโลกนี่ครับมาอีกแล้วครับโอ้ยโดยเจ้า Sky Tentacle นี่นะฮะ โอ้โหนะครับ ดับสิ้นกันไปแล้วนะครับทุกคนนะฮะเอาละครับโอ้โหนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับโอ้โหสำหรับเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยนะครับถือว่าเก่งที่สุดอันดับหนึ่งของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันในเกม Garry's Mod ตอนนี้ไปแล้วนะครับโอ้ยแซงเดย์สิบเจ็ดไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเลือดเยอะมากนะครับมีเลือดถึง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะฮะนอกจากนั้นนะครับพลังโจมตีก็รุนแรงนะครับแล้วก็ยังมีการปล่อยเลเซอร์เม็ดเล็กๆออกมาได้นะครับและที่สำคัญครับมันมีพลังนิวเคลียร์ทำลายล้างโลกด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับถ้าโดนลำแสงนี้เข้าไปนะครับก็จะถึงขั้นเสียชีวิตกันหมดเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับและสำหรับคลิปรีวิวเจ้า Sky Tentacle หรือว่าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์ลอยฟ้าเนี่ยนะฮะโอ้น้องๆนะครับดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สมบอยกันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลยและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่สมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆครับสวัสดีครับ